อุโบสถเก่านะครับ อายุมากกว่า สองร้อย ปี แห่งวัดทุ่งเศรษฐีนี่นะครับ เก่าแก่มากเลย สองร้อยกว่าปี ความเป็นสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องที่มาและความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งของพระศิวลีนะครับ แล้วก็พระธาตุพระศิวลีครับครับรัตนานิมนต์ครับ
เจริญพรญาติโยม วันนี้ก็โยมรายการ บิ๊กแอ๊ด
ครับ
พาเที่ยว ไหว้พระต่างๆก็เรียกว่าสืบสานประเพณีวัฒนธรรม ศิลปวัฒนธรรม ชักนำญาติโยมให้เข้ามาสู่เส้นทางบุญ เส้นทางบุญก็ถือว่า ได้มาชมธรรมชาติได้ออกมาต่างจังหวัดก็ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพ ได้มาไหว้พระได้มาทำบุญได้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากพระอาราม ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ วัดเก่าแก่ เพราะว่าหลายๆจังหวัด พระพุทธศาสนาก็ถือว่า อยู่มา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีละ หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมพุทธเจ้าก็อยู่ยาวนาน เรียกว่า อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีก็รักษาศาสนา มา มายาวนานสำหรับวัดทุ่งเศรษฐีนั้นก็ถือว่าเป็นวัดร้างนะ วัดร้างเก่าแก่ร้างมาหลายร้อยปี ก็โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อแดงนันทิโยหรือว่าพระครูวิสิตประชานาถเจ้าวัดอินทรามท่านก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะ ตลาดน้ำพวามาไหว้ ค่ายบางกุ้งมาวัดอินทรามเลยจากอินทรามมาไหว้หลวงพ่อโตก็ ดีก็จะ
ครับ
ไหลมาเรื่อยญาติโยม
ตรงนี้จะมีเรือมาไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงทางทางเรือก็จะจะไม่ได้จะได้ทางรถเป็นหลัก
อ๋อต้องต่อรถ อ๋อทางรถเลย
เพราะว่า มีแต่ลำมะโดงสมัยก่อนก็พายเรือ
อ๋อ อ๋อ
เป็นทางลัด ไป
อ๋อ
ตลาดนัดปากท่อ
คือมันไม่ใหญ่มาก
ไม่ใหญ่
ครับ
แต่เรือวิ่งได้
ครับ
เรือวิ่งได้ก็ถือว่าพื้นที่อัมพวาเป็นพื้นที่สีเขียว
ครับ
ธรรมชาติดี
ครับ
อากาศก็ดี มีผลไม้รากไม้หลากหลาย
ครับ
ที่ประชาชนที่เดินทางก็ยังแวะซื้อส้มโอแวะซื้อน้ำตาล
ครับ
แวะซื้อกล้วย
ครับ
แวะซื้อมะพร้าว
ครับ
หลากหลาย ถือว่าหลากหลายก็ถือว่า เป็นพื้นที่
โดย โดยปาฏิหาริย์ของพระศิวลีองค์นี้ว่า
ก็ ถามว่าปาฏิหาริย์ท่าน ก็ถ้าจะถ้าจะบอกว่าปาฏิหาริย์ก็คือว่า วัดทุ่งเศรษฐีมาให้ดูเจริญรุ่งเรืองมา ช่วยมาตลอดญาติโยมมากราบขอพรมาทำอะไรก็รู้สึกกลับไปก็จะประสบความสำเร็จนะ
ครับ
มาบูชาองค์หลวงพ่อไปทำการค้าการค้าห้างร้านบริษัท
อ๋อ ครับ
ก็จะมา ขอทำบุญ กับวัด ทางวัดก็จะปัจจัยไปพัฒนาวัด ก็
ได้บุญต่อไป
หลวงพ่อศิวลีไปบูชาก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจก็
ครับ ครับ
ติให้ให้ให้ญาติโยมได้ระลึกถึง
ครับ
บุญถึงกุศลก็ ถือว่าโยมก็ขออะไรก็ประสบสำเร็จดีนะองค์หลวงพ่อถึง้เราจะหลวงพ่อท่านจะองค์ไม่ใหญ่มากแต่ว่า
โอ